คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยและจะสรุปเนื้อเรื่องให้ท่านภายในห้านาที เด็กชายคนนี้ชื่อโอยามะเขามีพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์และตัวโอยามะเองแม้จะอยู่แค่ป สี่ แต่เขาก็มีความรู้มากมายเขามักจะใช้เวลาว่างไปกับการค้นคว้าการตั้งคำถามและการหาคำตอบซึ่งในทุกๆวันเขามักจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในโลกเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานแม้กระทั่งคำถามที่ว่านมของพี่สาวกับนมของแม่นั้นก็เป็นนมเหมือนกันแต่ทำไมถึงให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเขานับแม้กระทั่งว่าเหลืออีกกี่วันที่เขานั้นจะโตเป็นผู้ใหญ่วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินไปโรงเรียนก็ได้พบกับเหล่าแพนกวินที่อยู่ที่ลานกว้างและนั่นเองก็เป็นปริศนาที่รอให้เขามาแก้ว่าทำไมเหล่าแพนกวินถึงได้มาอยู่ที่นี่ภาพตัดมาที่ในห้องเรียนเหล่าเพื่อนๆพากันพูดถึงเรื่องที่ได้พบเจอแพนกวินดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแม้แต่ตัวโอยามะหรือพระเอกของเราก็กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาตั้งคำถามว่าทำไมแพนกวินพวกนั้นถึงได้มาอยู่ที่นี่แล้วนั่นใช่แพนกวินจริงๆนะเหรอจากนั้นก็ได้มีเจ้าแว่นอุจิดะที่อยู่ห้องเดียวกันกับพระเอกเข้ามาพูดคุยกับพระเอกอย่างถูกคอทั้งคู่จึงได้ตั้งทีมสำรวจกันขึ้นมาขอแนะนำตัวละครหลักๆในเรื่องกันก่อนนะครับเธอคนนี้ชื่อฮามาโมโตะซังเป็นเพื่อนร่วมห้องของพระเอกเธอเป็นคนที่ฉลาดแต่เล่นหมากรุกเก่งที่สุดในห้องอีกด้วยส่วนพี่สาวคนนี้คือพี่สาวที่อยู่ในคลินิกหมอฟันเป็นคนเดียวกันกับที่พระเอกกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนมนั่นแหละ วันหนึ่งเมื่อพระเอกของเราเกิดปวดฟันขึ้นมาแบบกระทันหันพี่สาวหมอฟันจึงได้เตรียมการเพื่อที่จะถอนฟันให้ซึ่งวิธีการถอนของเธอนั้นก็โคตรจะ hardcore นั่นคือการเอาเชือกผูกแล้วก็ดึงออกนั่นเองแต่เมื่อใดที่เริ่มออกแรงดึงพระเอกของเราก็จะเดินตามนั่นก็เพราะเขากลัวเจ็บนั่นเองพี่สาวจึงได้คิดวิธีการหลอกล่อโดยเธอจะปากระป๋องโคลาขึ้นไปและให้พระเอกนั้นมองจากนั้นก็ค่อยดึงออกที่เผลอในตอนที่พระเอกกำลังมองกระป๋องโคลาและคิดว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้ฟันหลุดได้ยังไงจู่ๆกระป๋องโคลาก็เกิดกลายเป็นแพนกวินพระเอกที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับยืนติดสตันในสภาพเลือดกบปากจากนั้นพี่สาวหมอฟันก็ได้บอกว่าตัวพี่เองก็มีปริศนาเหมือนกันนะลองมาไขปริศนาของพี่ดูสิในวันถัดมาพวกเขาจึงได้ทำการทดลองโดยการนำสิ่งของต่างๆมาวางไว้แล้วให้พี่สาวหมอฟันโยนขึ้นไปในอากาศเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นแพนกวินแต่ไม่ว่าจะโยนสักกี่ครั้งมันก็ไม่กลายเป็นแพนกวินเลยแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ยอมแพ้พวกเขายังทดลองแม้กระทั่งการจำลองการถอนฟันของพระเอกแต่ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างไปจากเดิมวันนี้การทดลองจึงต้องล้มเหลวตัดภาพไปอีกวันพระเอกและทีมของเขาได้พบแพนกวินตัวหนึ่งแพนกวินตัวนี้เจ้าแว่นเป็นคนพบมันและตั้งชื่อมันว่าเพนตะทั้งคู่ได้พาเพนตะขึ้นรถไฟเพื่อที่จะพามันไปส่งที่สวนสัตว์แต่ในระหว่างทางเพนตะกลับอาการไม่ดีนักทั้งคู่คิดว่าเพนตะคงจะเมารถไฟจึงได้พาออกมาข้างนอกเมื่อเห็นว่าอาการไม่ดีทั้งคู่จึงได้เปิดกรงให้เพนตะออกมาแต่เพนตะเดินได้เพียงไม่กี่ก้าวเพนตะก็สลายกลายเป็นอากาศทิ้งไว้เพียงกระป๋องโคลานั่นจึงทำให้ทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง พระเอกและพี่สาวหมอฟันกำลังนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่ แต่จู่ๆก็เกิดไฟดับ นั่นจึงทำให้หมากรุกที่อยู่ในมือของพี่สาวเปลี่ยนไปเป็นค้างคาว เมื่อเห็นแบบนั้นพระเอกจึงคิดอะไรบางอย่างออก วันถัดมาทั้งคู่ได้ทำการทดลองอีกครั้ง เมื่อแสงสว่างเริ่มสาดส่อง เขาจึงได้บอกให้พี่สาวโยนวัตถุขึ้นไป แล้วก็เป็นอย่างที่คิด วัตถุนั้นกลายเป็นแพนกวิน สมมุติฐานของพระเอกนั้นถูกต้อง เมื่ออากาศแจ่มใส พี่สาวหมอฟันจะสามารถปล่อยแพนกวินออกมาได้ แต่ถ้าหากท้องฟ้ามืดครึ้มก็จะไม่สามารถปล่อยแพนกวินออกมาได้ และอาจจะเป็นค้างคาวหรืออย่างอื่น เมื่อพอได้รู้แบบนั้นแล้ว พี่สาวแกก็เสกแพนกวินรัวๆเลยแหละครับ ก็คงจะสนุกเขาแหละ เวลาก็ได้ผ่านไป วันหนึ่งฮามาโมโตะซังหรือแม่สาวคนเก่งของห้องได้บอกความลับบางอย่างกับพระเอก แล้วเธอก็ได้นำทางพระเอกและเจ้าแว่นเพื่อไปดูสิ่งนั้น ทะเล นี่คือทะเล ฟังไม่ผิดครับ ไอ้เจ้ากลมๆนี่มันคือทะเล ซึ่งภายนอกก็อาจจะดูเล็กๆ แต่มันคล้ายกับประตูมิติ ที่พอเข้าไปข้างในแล้วก็จะกลายเป็นโลกที่กว้างใหญ่ แต่เพียงแค่คิดจะสัมผัสมันก็แสดงถึงความเป็นศัตรู นี่มันช่างไม่ดีเอาซะเลย จากนั้นแม่สาวคนเก่งก็ได้ชวนพระเอกให้มาช่วยกันทำวิจัยเรื่องนี้ พระเอกและทีมได้สร้างยานแพนกวินขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันเข้าไปสำรวจด้านใน แต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อทะเลนั้นมันจะดูดกลืนทุกสิ่งที่สัมผัสกับมัน เจ้าแว่นเองก็เกือบจะพลาดท่าถูกทะเลดูดเข้าไปซะแล้ว ในวันนั้นเองเป็นวันที่พี่สาวได้มาที่ลานกว้างแห่งนี้เช่นกัน พระเอกจึงได้อธิบายเกี่ยวกับทะเลแห่งนี้ให้พี่สาวได้รู้ด้วย และพวกเขายังสังเกตได้ถึงสิ่งผิดปกติอีกด้วย เมื่อแพนกวินของพี่สาวและทะเลดูเหมือนมันกำลังสื่อสารกัน หรือว่านี่ทั้งพี่สาวแพนกวินและทะเลจะเชื่อมโยงกัน วันหนึ่ง ในขณะที่พระเอกของเรากำลังจะออกจากบ้าน ก็หันไปเห็นทีวีกำลังออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในพักนี้ บ้างก็มีสิ่งของหาย บ้างก็เห็นสัตว์ประหลาด พระเอกจึงคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับทะเล พอไปดูก็กลับพบว่าทะเลกำลังขยายใหญ่ขึ้น พระเอกที่รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจ จึงได้เตือนแม่สาวคนเก่งว่าเรื่องนี้มันอันตรายเกินไป เราควรจะบอกผู้ใหญ่ แต่แม่สาวคนเก่งก็ไม่ยอมฟัง เธอยังคงเถียงว่านี่มันคืองานวิจัยของเธอ พระเอกจึงได้ขอแยกทางและหยุดการวิจัยครั้งนี้ เพราะเขาเองก็เป็นห่วงตัวพี่สาวคลินิกหมอฟัน กลัวว่าเธอจะถูกจับไปทดลอง และแล้ววันที่เรื่องแดงก็ดูเหมือนจะมาถึง เมื่อพ่อของฮามาโมโตะซังหรือแม่สาวคนเก่ง ได้พบกับสมุดบันทึกการวิจัยของลูกสาว จึงได้มาถามความจริงทุกอย่างจากพี่สาวหมอฟัน ตัดภาพมาที่พระเอกได้ไปเที่ยวกับพี่สาวหมอฟัน แต่เมื่อนั่งรถไฟออกห่างจากตัวเมืองไปเรื่อยๆก็ดูเหมือนว่าพี่สาวก็จะเริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย นี่มันคล้ายๆกับเหตุการณ์ของเพนกวินตัวนั้น ในตอนนี้พระเอกก็หาความเชื่อมโยงกันระหว่างเพนกวินพี่สาวและทะเลได้แล้ว ทะเลคือแหล่งพลังงาน ส่วนพี่สาวก็ไม่ใช่มนุษย์ เมื่อพี่สาวและเพนกวินออกห่างจากพลังงาน พวกเขาก็จะรู้สึกหมดแรง ตัดภาพมาอีกฝั่ง ตอนนี้ทะเลได้ถูกค้นพบแล้ว โดยพ่อของแม่สาวคนเก่งนั่นเอง ซึ่งพอเห็นแบบนั้นแล้ว เธอก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยล่ะนะ ในตอนนี้ทั่วทั้งบริเวณป่ากลายเป็นสถานที่ต้องห้ามทะเลมีพลังงานลึกลับและมันยังปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาอีกด้วยในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งเรียนกันอยู่จู่ๆก็มีข่าวด่วนซึ่งเนื้อหาก็ได้พูดถึงนักวิจัยที่ได้หายตัวเข้าไปในทะเลอย่างลึกลับและนักวิจัยคนนั้นก็คือพ่อของแม่สาวคนเก่งนั่นเองเธอรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ไม่ได้บอกความจริงกับพ่อเธอว่าทะเลนั้นมีอันตรายมากมายจะออกจากห้องไปช่วยพ่อก็ไม่ได้เพราะถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกไปไหนนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อเห็นแบบนั้นนางจึงได้มาขอให้พระเอกช่วยซึ่งในระหว่างทางที่พวกเขากำลังหนีพวกเขาก็พบเข้ากับกลุ่มเพื่อนที่อาสาจะช่วยให้พวกเขาออกไปแต่ออกมาได้ไม่ไกลก็ถูกตำรวจสามคนดักเอาไว้เหล่าเพื่อนๆต่างก็ทุ่มสุดแรงเพื่อที่จะจับตำรวจเอาไว้และให้พระเอกวิ่งต่อไป คนที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ก็คือพี่สาวหมอฟันพระเอกจำเป็นต้องพึ่งเหล่าแพนกวินของเธอพระเอกได้อธิบายทุกอย่างให้กับพี่สาวฟังว่าเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์แล้วทะเลก็คือจุดศูนย์กลางของพลังงาน จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็มุ่งไปยังทะเลซึ่งในระหว่างทางนั้นเมื่อพี่สาวเดินผ่านวัตถุใดวัตถุนั้นก็จะกลายเป็นแพนกวินมันมากขึ้นและมากขึ้นจากพันกลายเป็นหมื่นจากหมื่นกลายเป็นแสนและเมื่อถึงเป้าหมายพวกมันก็ไม่รอช้าที่จะพุ่งกระโจนเข้าไปข้างในทะเลเมื่อเข้ามาด้านในทั้งคู่ก็พบกับความว่างเปล่าพี่สาวจึงสั่งให้เหล่าแพนกวินออกตามหานักวิจัยหรือพ่อของแม่สาวคนเก่งที่หายตัวไปในระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องเมื่อพลังงานหายไปตัวของพี่สาวหมอฟันและแพนกวินก็จะหายไปด้วย และแล้วทั้งคู่ก็ได้พบกับกลุ่มของนักวิจัยซึ่งก่อนจะออกไปพระเอกก็ได้ถามพี่สาวว่าพอจะเหลือทะเลไว้นิดหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขานั้นไม่อยากให้พี่สาวนั้นหายไปพี่สาวจึงได้ถามกลับว่าแต่เราก็ปล่อยของพวกนี้ให้มีอยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะพระเอกจึงเงียบเท่านี้เธอก็พอจะรู้คำตอบอยู่แล้วเหล่าแพนกวินเริ่มออกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งๆที่ปีกมันไม่น่าจะบินได้ท้องฟ้าได้ถูกเปิดออกและโลกก็กลับไปเป็นโลกปกติทะเลซึ่งขยายตัวจนแทบครอบคลุมทั้งป่าได้ระเบิดออกจากนั้นเหล่าแพนกวินก็ได้ไล่ทำลายชิ้นส่วนทะเลที่กระจัดกระจายออกเมื่อออกมานักวิจัยก็ได้ถามพระเอกว่าพระเอกนั้นรู้ทุกอย่างแต่เก็บเอาไว้เป็นความลับใช่ไหมพระเอกจึงได้ตอบไปว่าผมเป็นนักวิจัยผมไม่บอกความลับให้ใครรู้หรอกทุกอย่างจบลงพระเอกและพี่สาวหมอฟันได้มานั่งคุยกันที่โต๊ะประจำที่พวกเขาใช้เล่นหมากรุกพี่สาวได้พูดขึ้นมาว่าคงจะปล่อยให้ทะเลมีอยู่ต่อไปไม่ได้หรอก และพี่สาวยังได้ถามพระเอกอีกว่าตัวพระเอกนั้นคิดว่าพี่สาวคนนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร พระเอกก็ได้แต่ตอบว่าไม่รู้แต่ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะรู้ก็ได้พี่สาวยิ้มและตอบกลับไปว่าถ้าหากรู้เมื่อไหร่ก็มาบอกพี่ด้วยล่ะ ทั้งคู่บอกลากันวันหนึ่งเมื่อพระเอกเก่งขึ้นเขาสัญญาว่าจะไปหาพี่สาวพระเอกนั้นเชื่อว่าถ้าหากเขาเดินทางไปตามเส้นทางของเพนกวินไฮเวย์หรือเส้นทางที่เพนกวินมักจะใช้เดินทางกันในสักวันหนึ่งเขาอาจจะพบกับพี่สาวอีกครั้ง นี่ไม่ใช่สันนิษฐานแต่มันคือความเชื่อส่วนตัวของผม หลังจากดูสปอยกันจบแล้วมีท่านใดสนใจเนื้อเรื่องขึ้นมาบ้างไหมครับอยากแนะนำให้ไปหาดูฉบับเต็มกันมากๆถือว่าเป็นการ์ตูนที่ดีอีกเรื่องเลย สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปสปอยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ